โอ้โห มาดามเขามาถ่ายรูป คนไทยนะเขาประทับใจคนผู้ใหญ่ไทยอายุ80 กว่า แล้วก็ให้รางวัลนิดๆหน่อยๆเป็นสำหรับนางแบบนะจ๊ะ บรรยากาศการท่องเที่ยวในวันนี้ค่ะที่ ถนนสีลมตรงข้ามวัดแขกนะคะ นักท่องเที่ยวนี่ชอบการถ่ายรูปมากเลยนะคะเห็น ผู้สูงอายุบ้านเราเนี่ยแล้ว love มากขอถ่ายรูป ใบหน้าอันผ่านโลกมายาวนานในลักษณะ original ไทย original ไทยเป็นแบบนี้นะ ไทย original นะคะได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว special ด้านการถ่ายรูปนะคะแล้วก็มีการบอกค่านางแบบนิดๆหน่อยๆนะคะ
อ๋อสวยมาก
อ๋อสวยมากค่ะ
Yes ขอบคุณมากค่ะ